กรณีที่มีวัยรุ่นยิงกันนะครับแถวบริเวณคลองสี่ ตอนนี้ความคืบหน้าคดีเป็นยังไงแล้วครับ
ครับก็ได้รับรายงานจากทางท่านผู้กำกับสภ.คลองหลวงนะครับว่า ก็ได้มีการไป นะตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับในคืนที่เกิดเหตุแล้วก็ก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุนะครับว่าคนร้ายเนี่ย นะครับมีพฤติการมากระทำผิดอย่างไร นะครับก็นำเรียนว่าตอนนี้ความการสืบสวนเนี่ยก็คืบหน้าไปเยอะ นะครับแต่ขอนะครับขอขอขอเป็นความลับไว้ก่อนนะเกรงว่าจะเสียรูปคดีแล้วก็จะทำให้คนร้ายหลบหนีไป นะครับก็นำเรียนว่า นามูลเหตุเนี่ยเรายังไม่ทราบ นะครับก็มีการตรวจสอบรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับของผู้ตาย นะครับว่าได้มีการดำเนินการหรือว่ากระทำอะไรก่อนที่จะเสียชีวิตหรือไม่อย่างไร นะครับ ในส่วนที่เหลือก็คือการสอบสวนดำเนินคดี นะครับก็ได้กำชับไปแล้วว่าให้รีบนะครับเร่งรัดผลการชันสูตรพลิกศพนะหัวกระสุนนะที่พบนะให้ส่งไปตรวจพิสูจน์โดยเร็ว แล้วก็รีบรวบรวมพยานหลักฐานนะครับสอบพยานที่เกี่ยวข้องรู้เห็นทั้งหมด นะครับเพื่อนำไปสู่การขอศาลออกหมายจับครับ